สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสถึง 80-90% เลยคัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันนะตามกันมาได้ ก็สนใจช่วงนี้ฟุตบอลนะเริ่มกลับมาเตะแล้วลีกใหญ่ๆนะครับในยุโรปนะฮะก็ติดไปนมกันได้เลยแถมในฟุตบอลอาเซียนบ้านเราก็มีฟุตบอลอิเล็กทริกครับนะตามเชียร์ทีมชาติไทยได้ทุกแมตช์ทุกคู่นะครับคลิกเข้ามาได้เลยนะฮะทีเด็ดเราจะไปที่ลีกอิสราเอลนะเป็นฮาโปเอลเบียเชวาเปิดบ้านพบเบต้าเยรูซาเล็มนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับ3บนตารางคะแนนของลีกอิสราเอลส่วน เยรูซาเล็มอยู่อันดับ7นะครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อลูกควบนะลูกหนึ่งก็มีนะราคาที่ผมเช็คมาเมื่อเช้านะครับ แล้วก็เปิดมา2ราคาได้คู่นี้นะ6เกมหลังล่าสุดผลงานคู่นี้เจอกันมาเป็นเชว่าเหนือกว่าครับเจ้าบ้านชนะถึง4ไม่เคยแพ้ในเยรูซาเล็มเลยนะฮะ โอ้โหใช้ได้ไปมาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อย6เกมหลังล่าสุดก็ชนะ3เสมอ1แพ้2โดยรวมถือว่าฟอร์มใช้ได้อัตราการบวก 50-50 ฟอร์มในบ้านเชว่า6เกมหลังล่าสุดช่วง6เกมหลังเล่นดีมากนะครับไม่แพ้ใครเลย ชนะ3เสมอ3นะแต่มาเล่นบ้านฮาโปเอลโดนใบแดงกันเยอะเหมือนกันนะ บวกไป3เกมเจ้า1เสีย2นะครับอัตราการบวกก็ใช้ได้ครับ 60-70% ส่วนเบต้าเยรูซาเล็มฟอร์ม6เกมหลังล่าสุด total ชนะ3แพ้3 50-50 นะอัตราการบวก ก็ถือว่าทรงๆนะครับฟอร์มเกมเยือนของเบต้าเยรูซาเล็ม6เกมหลังล่าสุดชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้3นะครับ โดยรวมเกมเยือนอาจจะ drop ลงนิดนึงเพราะว่ามีบวก2เกมบวกครึ่งไปเกมเดียวเสียไป3เกมฮะ เยรูซาเล็มก็อัตราการบวกเกมเยือนอยู่ที่ 45% โดยรวมผมคิดว่าเชว่าเหนือกว่านะแต่ราคาแม่งต่อเกินนะ มันมั่นใจว่าเชว่าชนะแน่นะเล่นในบ้าน ลูกหนึ่งก็ได้อะผมว่า ผมอยู่ต่อฮาเบเอลเชว่าลูกหนึ่งในบ้านคิดว่ามีโอกาสรับทรัพย์สูงเหมือนกันนะเชียร์ได้ครับ ส่วนคู่ที่2ยังอยู่ที่ลีกอิสราเอลนะครับเป็นฮาเบเอลไฮฟานะครับเจอมัคคาบี้บีไนไลน่านะครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกว่าคู่นี้อันดับคะแนนไม่ใกล้เคียงเลยต่างแค่อันดับเดียวเอง เจ้าบ้านอันดับ11นะครับส่วนทีมเยือนไลน่าอันดับ12นะฮะ ผลงานเจอกันมาก็เป็นทีมเยือนดีกว่าหน่อยนะชนะ1เสมอ1นะมาดูฟอร์มฮาเปเอลไฮฟากันหน่อย6เกมหลังล่าสุดชนะเกมเดียวนะ แล้วก็เสมอ2แพ้3ฟอร์มไม่ดีเลยนะแต่บวกดีนะครับ บวกไป4ไปเสีย2นะถือว่าอัตราการบวกใช้ได้เลยนะ total ฟอร์มในบ้านฮาเปเอลไฮฟา6เกมหลังล่าสุดถ้ามองถึง10เกมไม่ดีว่ะขอดูภาพรวมๆเลยก็ได้10เกมล่าสุดนี้ชนะ2เองอ่ะเสมอ1แพ้ไป7เกมอ่ะฟอร์มไม่ดีนะบวก4นะเสีย6นะครับโดยรวมแล้วในบ้านไม่ดีนะนี่มองถึง10เกมนะ บอลน่าจะขาดความมั่นใจฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะมาดู10เกมเหมือนกันนะ มัคคาบี้บีไนไลน่า10เกมหลังล่าสุด total ชนะ4นะครับชนะ4นะแล้วก็เสมอ2แพ้ไป4โดยรวม 50-50 นะฟอร์มใช้ได้ทรงๆแล้วก็อัตราการบวกช่วงหลังถือว่าดีเลยนะบวกไป4เว้ย แล้วก็เสียไป1 2 3 4เสียไป4เหมือนกันนะโดนหาร1อัตราการบวกอยู่ที่ 45% นะใช้ได้นะฮะส่วนเกมเยือนมัคคาบี้ไลน่า10เกมเลยภาพกว้างชนะ4ชนะ3นะขออภัย ชนะ3เสมอ3แพ้4โดยรวมและเกมเยือนอาจจะไม่ค่อยดีนะแต่ช่วงหลังเล่นดีขึ้นครับ4เกมหลังไม่แพ้ใครนะฮะ บวกไป5เต็มๆเสียไปแค่4เต็มๆแล้วก็โดนหาร1นะอัตราการบวกของมัคคาบี้เลน่าเกมเยือนถือว่าใช้ได้ 55% นะ ผมว่าคู่นี้เสมอว่ะ <coughs> เป็นเจ้าบ้านเล่นในบ้านไม่ค่อยบวกเลยแล้วก็ช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ดีนะ เป็นไลน่าเนี่ยช่วงหลังเล่นดีนะคิดว่ามีโอกาสเสมอได้ว่ะลองไลน่าครึ่งลูกวัดใจเลยคิดว่าชนะได้นะครับแล้วก็มีโอกาสเสมอรับทรัพย์สูงด้วยเชียร์มัคคาบี้ไลน่านะครับที่เด็ดวันนี้อิสราเอล2คู่ชอบตามกันมาได้นะครับค่าน้ำดีที่สุดในประเทศ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสนใจติดประนมก็คลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้เลยยังไงก็วันนี้สวัสดีครับ